สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอมีชื่อเรื่องว่า พรานเก่านั่งห้างหักในป่ากระทือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนไปรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดกระดิ่งเลือกไปที่ทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เสียงย่ำเท้าแสกสาก ในป่าดงพงไพร ที่ลึกเข้าไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศพม่า ชายผู้หนึ่ง ย่างกลายเข้าไปในป่า เพื่อเสาะแสวงหาว่าพื้นที่บริเวณนั้น มันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยสักเพียงใด ชายผู้นี้อายุอาราวประมาณ40กว่าๆได้อาศัยอยู่ในป่ามาตั้งแต่เด็ก หมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่นั้น ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกล จากชายแดนประเทศพม่ามากนักนั่นจึงทำให้ตัวเขาเอง เป็นคนที่ชำนิชำนาญ พื้นที่บริเวณป่าชายแดนพม่าเป็นอย่างดี หลายต่อหลายครั้ง ที่เขาบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่า และได้พบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายภายในป่าหลายต่อหลายครั้ง ที่หลายต่อหลายคนต่างไม่เคยประสบพบเจอ แต่ทว่าพวกเขาเอง ก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นแต่อย่างใด หนำซ้ำยังเป็นการชื่นชอบเสียมากกว่า เพราะเป็นการสร้างความตื่นเต้น และบรรยากาศ ที่ชวนให้ลุ้นระทึกตลอดชีวิตที่ผ่านมา นับตั้งแต่เป็นเด็ก เขาเคยบุกบั่นเข้ามาในป่าดงพงไพรมากมาย ด้วยความที่พ่อและปู่ ยึดถืออาชีพพรานป่าเป็นอาชีพหลัก เช่นกัน มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะ ที่ชาวบ้านชาวป่า เมื่อว่างเว้นจากการทำไร่ทำสวน ก็มักจะเข้าป่าไปล่าสัตว์เป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้ นั่นจึงทำให้ตัวเขาเอง ได้ดูดซึมและได้รับการถ่ายทอดมา จวบจนกระทั่งปัจจุบัน เขาก็สูญเสียผู้คนเหล่านั้นไปหมด ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ตัวคนเดียวแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวกับอะไรภายในป่า เพราะชีวิตที่ผ่านมานั้น เคยต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในผืนป่ามามากมาย ค่ำคืนนี้เป็นคืนข้างแรม ที่ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะมืดสลัวมากกว่าปกติ แต่ทว่ามันก็ยังมีแสงสาดส่องลงมาภายในป่า ให้สามารถส่องสัตว์ได้บ้าง ณที่แห่งนี้เขาเรียกกันว่าป่ากระทือ ชื่อเรียกนี้เรียกขานมาตั้งแต่พรานรุ่นเก่าๆโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าชื่อนี้มันมาจากอะไร การฝ่าดงเข้าไปในป่า ที่เป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว ทำให้การเดินทางในพื้นที่ ค่อนข้างที่จะชื้นแฉะ นั่นเท่ากับว่าตัวเขาเอง ต้องระมัดระวังภัยอันตรายภายในป่า อย่างสัตว์มีพิษอันตรายมากมาย จวบจนกระทั่ง ย่างก้าวเข้าสู่พื้นที่บริเวณป่าแห่งนั้น กลับพบว่าภายในพื้นป่ามันเยียบเย็นไปด้วยบรรยากาศที่หนาวเหน็บ ชายสูงวัยผู้นั้นค่อยๆเดินย่างเท้าเข้าไปสำรวจบริเวณรอบๆป่ากระทือ สุดท้ายแล้วก็ได้คิดพิจารณา ว่าจะต้องหาทางหนีทีไล่จากป่าแห่งนี้ เพราะในยามค่ำคืน สัตว์ร้ายมากมายจะบุกบั่นเข้ามา พรานป่าหลายต่อหลายคน เลือกที่จะใช้การหลบหนีเป็นการนั่งห้างภายในป่า ซึ่งตัวแกเอง ก็เลือกที่จะทำแบบนั้นเช่นกัน โหลุงคำตันป่ากระทือที่ว่านี้เป็นป่าที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันใช่ไหมครับ ว่าแต่ลุงคำตันเคยไปที่ป่านั้นด้วยหรือครับ ผมเอ่ยถามแทรกขึ้นมา ในขณะที่แกเล่าเรื่องราวครั้งที่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่ากระทือ มึงก็อย่าพูดขัดจังหวะกูก่อนสิโว้ยให้กูเล่าต่อให้จบก่อนเดี๋ยวมึงสงสัยอะไรค่อยถามขึ้นมา เสียงของตาคำตันชายสูงวัยที่ณตอนนี้ อายุอาราวของแก ย่างก้าวเข้าสู่วัย70กว่าๆได้เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไป เมื่อครั้ง30กว่าปีก่อนที่ผ่านมาให้ผมได้รับฟัง มันเป็นครั้งที่แก บุกบั่นเข้าไปในป่ากระทือ และจากนั้นแกก็เล่าต่อไป หลังจากที่แกเลือกทำเลที่เหมาะเหม็ง ที่จะหลบหลีหนีภัยจากสัตว์ร้ายภายในป่ายามค่ำคืน แกก็เริ่มสร้างนั่งห้างขึ้นมาอย่างทันที ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าตาคำตัน มีประสบการณ์ภายในผืนป่ามากมาย การที่แกจะสร้างนั่งห้างนั้น แกจะต้องดูทิศทางลมก่อน ว่าในพื้นที่ป่าแห่งนี้ มีลมพัดผ่านจากพื้นที่บริเวณไหน และแกจะเลือกทำเลที่ตั้งอยู่ใต้ลม ให้ลมพัดผ่านจากบริเวณพื้นที่อื่นมาก่อน แล้วค่อยพัดผ่านมาหาตัวแก นั่นจะทำให้สัตว์ป่าพวกนั้นไม่ได้กลิ่นสาบของเนื้อตัวมนุษย์ ที่บุกเข้ามาในราวป่า หลังจากนั้นแกก็เริ่มมวนใบจากขึ้นมา แล้วจุดสูบพ่นควันขโมง ให้ลอยไปทั่วบริเวณทั้งราวป่า เคยได้ยินกันไหมล่ะครับ ว่าพรานรุ่นเก่าๆมักจะตำหนิติเตียนนักหนา ว่าเวลาเข้าไปในป่า อย่าสูบยาภายในป่าเป็นอันขาด เพราะมันจะทำให้พวกสัตว์ป่า ได้กลิ่นและหนีแตกกระเจิดกระเจิงออกไป นั่นคือคำสอนจากพรานรุ่นเก่าๆแต่ไม่ใช่พรานคำตันผู้นี้ เมื่อแกพ่นควันพวยพุ่งออกไปจากปาก นั่นเท่ากับว่าแกรับรู้แล้วว่า ควันนั้นมันลอยไปในทิศทางไหน นั่นคือวิธีการจับทิศทางลมของแก จากนั้นแกก็ไม่รอช้าเริ่มสร้างนั่งห้างขึ้นมาอย่างทันที ซึ่งแกก็เลือกสร้างนั่งห้างไว้บนต้นไม้ใหญ่ ที่ใครต่อใครหลายๆคนเรียกกันว่าต้นตะแบก สาเหตุที่พรานคำตัน สร้างนั่งห้างบนต้นไม้ใหญ่แบบนี้ เพราะแกต้องการความแข็งแรงและไม่อยากที่จะเอาชีวิตตัวเอง ไปเสี่ยงไว้บนกิ่งไม้อ่อนๆที่สามารถเปราะและหักลงมาได้อย่างง่ายดาย เสียงสับไม้ในราวป่าดังขึ้นมาจากมีดพกที่แกพกติดตัวเข้ามาในป่าด้วย แต่ครั้งนี้มันก็แปลกสักหน่อย ปกติแล้วคนที่บุกบั่นเข้ามาในป่า มักจะใช้ไม้ไผ่สร้างเป็นนั่งห้างกัน แต่ครั้งนี้แกไม่สามารถหามันได้ ตาคำตัน จึงเลือกหาไม้ที่สามารถหาได้ง่ายและสะดวก นั่นก็คือไม้จำพวกไม้มังเค และแล้วในที่สุดความพยายามของตาคำตันก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ ห้างที่ถูกสร้างไว้ด้วยฝีมือของแก ตั้งตระหง่านอยู่บนต้นตะแบกที่อยู่ท่ามกลางป่าลึก ในป่าเขาลำเนาไพร ที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ จนกระทั่งเวลาพัดผ่านเข้าไป อย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน เสียงแมลงหลิดหลิงเลไล ส่งเสียงร้องดังสะเทือนเลื่อนลั่นภายในป่า เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตอนนี้ ภายในผืนป่าได้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงณบัดนี้ตาคำตันได้รีบปีนขึ้นมาบนห้างที่ถูกสร้างไว้อย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ เวลากลางค่ำกลางคืนในป่าแบบนี้ ไม่สามารถไว้ใจอะไรภายในป่าได้ทั้งนั้น เพราะอันตรายมันมีอยู่หลายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆที่ออกมาหากินในยามค่ำคืน หรือว่าจะเป็นอันตรายจากสิ่งลี้ลับที่อยู่ภายในป่า อันตรายจากพวกมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันเอง มันล้วนแล้วแต่สร้างความเดือดร้อนให้คนที่อาศัยอยู่ในผืนป่าได้ทั้งนั้น พอบรรยากาศในผืนป่า อย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดึกสงัด มันก็ทำให้ตาคำตัน ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แกนั่งอยู่บนห้างพร้อมกับที่สาดส่องไปรายรอบบริเวณ เพื่อจะดูว่าค่ำคืนนี้แกจะโชคดีพบกับเหล่าสัตว์ป่า ที่บุกเข้ามาในป่ากระทือแห่งนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าโชคดีแกคงจะได้ล่ามันติดมือออกจากป่า นั่นถือว่าเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของแกในครั้งนี้ บรรยากาศในป่ายามค่ำคืน ยังคงดำเนินผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ย่างก้าวไปเรื่อยๆสู่ช่วงประมาณตีหนึ่ง เริ่มมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตาคำตัน ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวในยามค่ำคืน ร่างร่างหนึ่งเดินดุ่มๆอยู่บนพื้นดินที่อยู่ใต้ห้างของตาคำตัน ซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลออกไปนัก และตาคำตันเองก็ยกปืนขึ้นมาประทับบนบ่าเล็งไปยังจุดหมายปลายทาง ที่เดินดุมๆสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาใต้ห้าง ว่าร่างนั้นเป็นร่างของใคร จนสุดท้ายแล้วเมื่อมันใกล้เข้ามา ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นหมูป่า ปลายกระบอกปืนถูกเล็งไปยังเจ้าสัตว์ป่าตัวนั้น หลังจากนั้นไม่รอช้าปืนในมือถูกลั่นไกออกไปอย่างทันที จบสิ้นเสียงปืนที่ดังขึ้นมา มันก็มีเสียงร้องดังออกมาจากหมูป่าตัวนั้น และเพียงแค่ไม่ช้าไม่นาน เสียงของมันก็ค่อยๆเงียบหายลงไป เหมือนกับว่ามันค่อยๆขาดใจตายในที่สุด ตาคำตันเองรู้สึกสบายใจขึ้นมา ที่ครั้งนี้ได้สัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับออกจากป่า สามารถมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านได้อย่างสบายอุราแล้วล่ะ ตาคำตันวางปืนลงข้างลำตัว พร้อมกับที่เอนหลังพักผ่อน จวบจนกระทั่งเวลา พัดผ่านเข้าไป 2-3 ชั่วโมง แกเริ่มรู้สึกว่ากลับมีเสียงแสกสากดังขึ้นมา ที่อยู่ใต้ห้างที่แกอาศัยอยู่ ตาคำตันลืมตามองไปที่เสียงนั้น พร้อมกันนั้นร่างของมันก็ปรากฏออกมาจากราวป่า เห็นเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายกับคน เดินป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณใต้ห้างของแก พรานป่าผู้มากประสบการณ์อย่างตาคำตัน ที่เคยบุกป่าฝ่าดงมาแล้ว101 7ป่า ก็รับรู้ได้เป็นอย่างดี ว่าร่างนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน แกยังคงจ้องมองอยู่อย่างนั้น ว่าร่างนั้นจะเข้ามาทำอะไรภายในป่า แต่เพียงแค่ไม่ถึง10 นาที มันก็ปรีเข้าไปยังร่างของหมูป่าตัวนั้น และหลังจากนั้นไม่นาน ร่างนั้นก็หายลับเข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่ง ความตื่นเต้นที่สุมอยู่กลางอกของตาคำตัน ยังคงลุ้นระทึกเป็นอย่างดี ว่าคืนนี้แกคงจะเจอดีภายในป่ากระทือเข้าแล้วล่ะ แล้วมันคือตัวอะไรครับตาคำตัน ผมเอ่ยถามแกขึ้นมา ในขณะที่แกกำลังเล่า วิญญาณผีโป่งในป่ากระทือนะ ผมเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจผงะใบหน้าซีดเสียวขึ้นมา กับสิ่งที่ตาคำตันพูดขึ้นเพราะตัวผมเองยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน จากนั้นตาคำตัน แกก็เล่าต่อไปว่าตลอดทั้งคืน แกคอยสอดส่องระแวดระวัง ว่ามันจะกลับมายังบริเวณที่แกนั่งห้างหรือเปล่า จนแล้วจนรอด จนกระทั่งเวลาพัดผ่านพ้นไป อย่างก้าวเข้าสู่ในช่วงเวลาตอนเช้าตรู่ เสียงนกน้อยภายในป่า เสียงแมลงนานาพันธุ์ ส่งสัญญาณเตือนว่าเช้าวันใหม่ ย่างกลายเข้ามาเยือนอีกครั้งหนึ่ง มันคงจะเป็นวันที่ดี ที่ตาคำตันจะเดินทางออกจากป่ากระทือแห่งนี้ หลังจากที่เมื่อคืนได้พบเจอกับผีโป่ง ที่ย่างกลายเข้ามาให้ได้ประสบพบเจอ ตาคำตันปีนลงมาจากห้างอย่างรวดเร็ว เมื่อเท้าแตะถึงพื้นดิน ก็หันมองบริเวณหลายรอบป่า และมุ่งปรีไปยังร่างของเจ้าหมูป่าตัวนั้น ที่แกล่าได้เมื่อคืนที่ผ่านมา ตัวมันใหญ่ไม่เบาเลยว่ะกว่าจะแบกออกจากป่าได้ก็คงจะเหนื่อยเอาการอยู่ ตาคำตันบ่นงึมงำขึ้นมากับตัวเองเพราะเห็นร่างของหมูป่าตัวนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตพอสมควร แต่ทว่าตัวแกเองนั้น ก็ไม่ได้หยุดนิ่งแต่อย่างใด จัดการตัดไม้ภายในป่า จากนั้นก็ทำเป็นคานมัดขามันเป็นคู่เอาไว้ ซึ่งสามารถแบกออกจากป่าได้อย่างง่ายดายมากขึ้น หลังจากที่แกจัดการมัดคานเสร็จสรรพล้างหน้าล้างตาเรียบร้อย กินข้าวกินปลามื้อเช้าวันนี้เสร็จ แกเริ่มเดินทางบุกป่าฝ่าดงออกจากป่ากระทือ การเดินทางในวันนั้นเต็มไปด้วยความร้อนระอุ แถมหนำซ้ำตัวแกเองยังต้องแบกร่างของหมูป่าตัวนั้นกลับออกไปอีก ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความทุลักทุเล และเต็มเปี่ยมไปด้วยเหงื่อการที่ไหลเต็มตัว ตามเนื้อตามตัวเปียกชุ่มชื้น เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ชื้นแฉะไปด้วยเหงื่อ เวลาย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาตอนเที่ยง มันเริ่มสร้างความร้อนระอุให้กับร่างกายแกขึ้นไปอีก แต่เอาเถอะอย่างไรเสีย วันนี้แกจะต้องบุกป่าฝ่าดง ออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้อย่างแน่นอน เพราะความตั้งใจแน่วแน่ของแก ที่จะเดินทางบุกบั่นออกจากป่าดงพงไพร ให้กลับไปถึงบ้านได้โดยเร็วที่สุด จนแล้วจนรอดตลอดวันนั้นทั้งวัน การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก มันช่างไม่เป็นใจกับตาคำตันเอาซะเลย เมื่อเวลาย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเย็นยำกลับกลายเป็นว่าการเดินทางในครั้งนี้ ไม่มีวี่แววว่าจะหลุดพ้นออกจากป่ากระทือแห่งนี้ไปได้เลย จนกระทั่งถึงเวลาที่ตาคำตันรู้ตัวว่าตัวแกเองคงจะบุกบั่นออกจากป่าแห่งนี้ไม่ได้ แม้ว่าจะเดินทางสักเท่าไหร่ ก็ยังหาทางออกไม่เจอสักที ตาคำตันเดินวนเวียนกลับมาที่เดิม รู้สึกว่าตัวเองน่าจะหลงป่า แกก็เลยตัดสินใจ ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี คืนบุกบั่นสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป อาจจะทำให้แกหลงเข้าไปในป่าลึกมากไปกว่านี้อีก แกก็เลยตัดสินใจที่จะพักผ่อนอยู่บนห้างลูกเดิม อย่างนั้นเท่ากับว่าตาคำตัน หลงป่ากลับไปที่เดิมเลยครับ ผมเอ่ยถามแกขึ้นมา ก่อนที่แกจะพยักหน้าตอบรับ ใช่แล้วล่ะ กูหลงอยู่ในป่ากระทือแห่งนั้น ตลอดการเดินทางทั้งวัน กูมั่นใจว่าไม่ได้เดินวนเวียนกลับไปที่เดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันก็ปรากฏและบ่งบอกว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ตาคำตันรีบก่อกองไฟขึ้นมานำหมูป่าที่ล่ามาได้ แล่เนื้อและนำมาย่างด้วยฝีมือของแก การรับประทานอาหารในมื้อเย็นวันนั้น เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะตัวแกเองครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา ว่าทำอย่างไร จึงจะสามารถเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ไปได้ เสร็จสิ้นภารกิจการกินอาหารมื้อเย็น ตาคำตันรีบปีนป่าย ขึ้นไปบนห้างลูกนั้นอย่างทันที สำรวจบริเวณรอบๆราวป่า มันก็เป็นดังเดิม ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเมื่อคืนเลยสักนิด มันจะแตกต่างไปได้อย่างไรกันล่ะครับ ในเมื่อป่าที่นั่งห้างอยู่นั้น มันก็คือป่ากระทือแห่งเดียวกับเมื่อคืน เสียงนกในราวพลอยส่งสัญญาณเตือนขึ้นมา พร้อมกันนั้นก็โผบินกลับเข้าสู่รัง ผ่านบนห้างที่แกนั่งอยู่ พร้อมกับเสียงหลิดหลิงเลไลก็เริ่มส่งเสียงเข้ามาภายในป่า ตาคำตัน นั่งเอนหลังลงพิงกับต้นไม้เพื่อรอให้เวลาผ่านไปโดยดี แต่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่ผ่านไปนั้น มันช่างเป็นค่ำคืน ที่นานแสนนานซะเหลือเกิน กับการที่พรานป่าคนหนึ่ง เข้ามาหลงป่าชายแดนถึง2 วัน 2 คืน จวบจนกระทั่งย่างก้าวเข้าสู่ช่วงตีหนึ่งกว่าๆนั่นแหละครับ มันกลายเป็นวินาทีลุ้นระทึกของพรานคำตันเพราะร่างนั้นโผล่พ้นออกมาจากราวป่า ซึ่งเมื่อดูแล้วมีลักษณะคล้ายๆกับคน ตาคำตันบอกว่าร่างนั้นน่าจะเป็นผีป่า ที่อาศัยอยู่ในป่ากระทือแห่งนี้ เสียงย่ำเท้าแสกสาก ดังออกมาจากราวป่าเหมือนเมื่อคืนไม่มีผิด แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาณบริเวณที่ตาคำตันล่าหมูป่าได้เมื่อคืน จากนั้นมันก็เดินวนเวียนอยู่รอบราวป่าอย่างนั้น เหมือนกับว่ากำลังจะหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็มุ่งมาอย่างที่ตาคำตันนั่งห้างอยู่ มึงออกไปให้พ้น กูกับมึงไม่รู้จักกัน และไม่เคยมีอะไรขัดข้องหมองใจกันทั้งนั้น ตาคำตันเอ่ยบอกร่างนั้นขึ้นมา ก่อนที่มันจะแหงนหน้าขึ้นมามองบนห้าง พร้อมกันนั้นมันก็ตะโกนกลับมาเช่นกัน มึงนั่นแหละไปให้พ้น นี่มันพื้นที่ของกู กูไม่อนุญาตให้มึงเข้ามาทำอะไรทั้งนั้น คำพูดที่มันดังก้องขึ้นมาในป่า ฟังดูแล้วไม่สามารถจับทิศทางได้ มันช่างน่าขนพองสยองเกล้าวซะเหลือเกิน ตาคำตันรู้สึกไม่ดี กับผีป่าตัวนี้ที่โผล่เข้ามา บางทีการที่แกเข้ามาหลงป่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าแกเข้ามาล่าสัตว์ โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวพวกเขา นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ตัวแกเอง ไม่สามารถเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ได้ ต้องเดินวนเวียนอยู่แบบนี้ทั้งวัน เดี๋ยวเวลารุ่งเช้าก้าวเข้ามาเยือน กูจะเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด อย่ามายุ่มย่ามกันเลย ตาคำตันพูดสวนออกไป และเพียงแค่ไม่ช้าไม่นาน ร่างนั้นก็หายลับออกไปจากราวป่า ตอนนี้ภายในจิตใจเต้นละส่ำอย่างกับกลองละลัว มองร่างนั้นเดินหายลับเข้าไปในราวป่า สรุปว่าทุกอย่างคืนนั้น สลายหายไปดังกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งย่างก้าวเข้าสู่ช่วงประมาณตี 3กว่าๆความวิตกกังวล ความลุ้นระทึก ก็หวนกลับเข้ามาให้ตาคำตัน ได้เผชิญและพบผ่านอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่แก เอนตัวลงนอนหลับบนห้างด้วยความสบายใจ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แกก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคน มาเหยียบย่ำอยู่บนห้างของแก เพราะเสียงจากไม้ที่แกสร้างนั่งห้างนั้น มันเบียดเสียดกันดังเอียดอาด ตาคำตันรู้สึกว่าคงจะไม่ดีแล้วล่ะ เลยค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมามอง พอสายตาปรับโฟกัสได้ แกก็ต้องสะดุ้งโหยงขึ้นมา เมื่อเห็นเป็นชายร่างหนึ่ง ลักษณะใบหน้าของมันค่อนข้างที่จะเหี่ยวย่น เป็นชายแก่ชรานั่งกวมอยู่ที่ลำตัวของแก ออกไปให้พ้น กูไม่ให้มึงเข้ามาในพื้นที่ของกู ออกไป เสียงนั้นดังก้องในโสตประสาทของตาคำตัน และหลังจากนั้นไม่นาน เสียงแกรกๆก็ดังขึ้นมาอีก พร้อมกับเสียงลั่นที่ดังขึ้นมา จากไม้ที่แกสร้างนั่งห้างเอาไว้ ซึ่งแกสร้างไว้เพื่อพักผ่อนแค่ชั่วคราว ห้างหักพังคลืนลงมา ร่างของตาคำตันลอยละลิ้วมาสู่พื้นดิน แกนอนจุกเสียดอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเมื่อตั้งสติได้ แกก็พยายามยันตัวลุกขึ้นมาแต่ทว่าแกก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เช่นกัน โอ้ย ชิบหายแล้วล่ะแล้วกูจะออกจากป่าแห่งนี้ได้อย่างไรกัน แกสะบัดขึ้นมา ความคิดแบบนั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวพรานคำตัน เพราะดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ตัวแกเองน่าจะขาหัก จากการที่ตกลงมาจากห้าง เวลาพัดผ่านพ้นไป ตาคำตันต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานแบบนั้น แกพยายามตั้งสติหลับตาลงเพื่อหวังเพียงว่าให้เช้าวันใหม่ ย่างกลายเข้ามาเยือนเร็วๆ แต่ก่อนที่จะรุ่งเช้านั้นแกกลับได้ยินเสียงแสกสากดังขึ้นมาจากราวป่าอีก แค่นี้มึงยังทรมานกูไม่พออีกหรือไง ตาคำตันตะโกนออกไปด้วยความเจ็บปวด และไม่ค่อยจะพอใจมากนัก แต่ทว่าเมื่อร่างนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆมันกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ออกจากป่าแห่งนี้ไปเสียเถอะคำตัน ไม่ต้องเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปทั้งนั้น เขาไม่อยากให้มึงเอาไป มึงก็อย่าไปเอาของของเขาเลย ตาคำตันเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็เหงนหน้าขึ้นไปมอง ว่าเจ้าของเสียงนั้นคือใครกัน เห็นร่างร่างหนึ่งเดินตะคุ่มตะคุ่มออกมาจากราวป่า และเมื่อเพ่งสายตามองดูดีๆ ลุงคำตันกลับเห็นชายผู้นั้น มีลักษณะท่าทางคล้ายกับคนที่แกรู้จัก ปู่เข้ามาในป่าแห่งนี้ได้อย่างไรกัน เสียงนั้นดังออกมาจากปากของตาคำตัน เมื่อหันไปมองร่างที่พุ่งเข้ามาอย่างชัดเจน ซึ่งอีกใจหนึ่งของแก ก็รู้สึกหวาดกลัวด้วยเช่นกัน เพราะปู่ของแกนั้นได้ลาลับจากไปแล้วเป็นสิบสิบปี แต่จู่ๆกลับโผล่เข้ามาในราวป่าแห่งนี้ มันน่าจะเป็นเพราะความที่เป็นห่วงลูกหลาน เกรงกลัวว่าจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้น แกจึงมาบอกกล่าวตักเตือน และผมต้องทำอย่างไรต่อครับปู่ ตาคำตันเอ่ยถาม ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ให้หมด กลับออกไปตัวเปล่า แล้วเดินไปตามทางทิศตะวันออก ใช้เวลาไม่นาน มึงก็จะสามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้ และกลับเข้าสู่หมู่บ้านของเรา ครับปู่ผมจะทำตามที่ปู่บอก บทสนทนาของตาคำตันและปู่จบลงเพียงแค่นั้น จากนั้นร่างของปู่ก็ยืนเฝ้าร่างของตาคำตัน จวบจนกระทั่งเวลาเช้าพัดผ่านเข้ามาเยือน เสียงนกวิออกพลอย ต่างส่งเสียงร้องเจยเจว แสงอาทิตย์ก็เริ่มทอแสงเข้ามา เป็นสัญญาณเตือนบอกว่า เช้าอรุณวันใหม่ย่างกลายเข้ามาเยือน แต่ตาคำตันเอง พยายามที่จะยันตัวลุกขึ้นมา เพื่อที่จะเดินทางออกจากป่ากระทือแห่งนี้ให้ได้ แต่ทว่าด้วยความที่แกตกลงมาจากห้างที่ค่อนข้างจะสูงชัน ทำให้ขาข้างขวาของแกหักลง ขณะที่กระแทกกับพื้นดิน นั่นจึงทำให้ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นพาตัวเองออกจากป่าได้ แล้วอย่างนั้นตาคำตันเดินทางบุกบั่นออกจากป่ากระทือแห่งนั้นได้อย่างไรกันล่ะครับ ผมเอ่ยถามตาคำตันขึ้นมา ตาคำตันลินเหล้าใส่จอก พร้อมกับที่ส่งให้ผมกระดกเข้าไปในลำคออีกอึกหนึ่ง จากนั้นแกก็กระดกตามไป พร้อมกับที่แกสาธยายขึ้นมาต่อว่าในระหว่างวันนั้นทั้งวัน แกพยายามที่จะพาตัวเองออกมาจากป่า หาไม้ที่อยู่บริเวณรายรอบตัว ยันตัวเองเพื่อให้ลุกยืนขึ้นมาได้ แล้วก็พยายามเดินต่อไป แต่ทว่าแกก็เดินออกมาจากป่าด้วยความทุลักทุเล ล้มลุกคลุกคลานตลอดเส้นทาง เพราะเนื่องจากตัวแกเอง หมดเรี่ยวแรงและบาดเจ็บพอสมควร สุดท้ายก็ถึงวินาทีชีวิตของตาคำตัน ที่ต้องนอนแน่นิ่งรอเพียงความตายย่างก้าวเข้ามาเยือน จนหมดลมหายใจตายเป็นผีเฝ้าป่าแห่งนี้ไป และเมื่อเวลาพัดผ่านพ้นไปวันสองวัน กลับมีชาวบ้านออกตามหาตาคำตัน โดยการนำทีมของหัวหน้าหมู่บ้าน พร้อมกับชายฉกรรจ์อีก 3-4 คน เดินบุกบั่นเข้ามาในป่ากระทือ เนื่องจากว่าตาคำตันหายลับเข้าไปในป่าแห่งนี้หลายวัน จนชาวบ้านเริ่มเกิดความเป็นห่วงขึ้นมา พี่คำตัน พี่คำตัน อยู่ในป่าแห่งนี้หรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงพวกเราก็ส่งเสียงขึ้นมาหน่อย พวกเรามาช่วยพี่แล้ว เสียงเรียกร้องของกลุ่มชายฉกรรจ์พวกนั้น ดังมาจากที่ไกลๆออกไป เมื่อตาคำตันได้ยิน ก็รู้สึกชุ่มชื้นภายในหัวใจ แต่ว่าตัวแกเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะมาเรียกร้องอะไรมากมายขนาดนั้น จนกระทั่งเสียงนั้นเข้ามาไกลเรื่อยๆ แกก็ตะโกนออกไป กูอยู่นี่โว้ย พวกมึงมาช่วยกูหน่อย ตาคำตันพยายามเบ่งเสียงออกมาจากในลำคอ เพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นได้ยิน จากนั้นทุกคนก็พากันลุมกรูเข้ามา ณบริเวณที่ตาคำตันนอนอยู่ นี่พี่คำตันเป็นอะไร หายเข้ามาในป่า5-6 วัน ชาวบ้านต่างลำลือกันว่าพี่เข้ามาในป่ากระทือ เดี๋ยวค่อยคุยกัน พวกมึงรีบพากูออกไปจากป่าแห่งนี้ก่อนเถอะ กูเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะ จบสิ้นคำพูดของตาคำตัน ทุกคนต่างรีบกันตัดไม้ เพื่อนำมาสร้างเป็นแคร่ แบกร่างของตาคำตันออกจากป่าแห่งนี้ เสียงสับไม้ดังปุกปักขึ้นมาในราวป่า หลายต่อหลายคนช่วยกันมัดแคร่ขึ้นมา เมื่อแคร่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเสร็จสมบูรณ์ ก็ยกร่างของตาคำตันวางไว้บนแคร่ จากนั้นก็แบกออกมาจากป่า ระยะเวลาการเดินทางออกมาจากป่านั้น ใช้เวลาเกือบ1 วันเต็มๆ และเมื่อเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านได้ ตาคำตันก็ได้รักษาตัวอยู่ในหมู่บ้านนานนับเป็นเดือน เนื่องจากอาการของตาคำตันค่อนข้างที่จะสาหัส จนกระทั่งตาคำตันรักษาตัวเองจนหายดี ชาวบ้านหลายต่อหลายคนที่ตามหาตาคำตัน ต่างก็มาสอบปากคำตาคำตัน เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในป่ากระทือ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมตาคำตันเองถึงได้ไปบาดเจ็บอยู่ในป่าแบบนั้น และตาคำตันก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับผู้คนชาวบ้านได้ฟัง หลายต่อหลายคนต่างไม่เคยประสบพบเจอเรื่องราวแบบนี้ หลายต่อหลายคนบอกกันว่าที่ตาคำตันรอดชีวิตออกมาจากป่านั้นได้ ถือว่าโชคดีนัก ส่วนเรื่องที่ตาคำตันเจอกับปู่ ชาวบ้านก็บอกกันว่า น่าจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่เป็นห่วงลูกหลาน ยามที่เกิดภัยอันตราย จึงทำให้พวกเขามาปรากฏตัวและให้ความช่วยเหลือ จนสุดท้ายแล้วตาคำตันสามารถรอดพ้นออกมาจากป่ากระทือแห่งนั้นได้ เมื่อตาคำตันเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนจบ แกก็ได้ยกขาขึ้นมา จากนั้นก็เปิดแผลให้ผมดู ร่องรอยที่แกตกลงมาจากห้างจนขาหัก ผมเชื่อแล้วจริงๆว่าเรื่องที่ตาคำตันเล่านั้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแก ไม่ได้เสริมสร้างเติมแต่งขึ้นมาแต่อย่างใด ปัจจุบันนี้ตาคำตันไม่สามารถที่จะเดินเหินเข้าไปในป่าได้ เพราะการที่แกขาหักในครั้งนั้นทำให้ขาข้างขวาของแกเป็นอัมพาตไปครึ่งซีก ตาคำตันก็เลยละเลิกอาชีพพรานป่าโดยปริยาย ถึงแม้ว่าตัวแกเองจะรักและชื่นชอบผืนป่ามากมายขนาดไหน แต่เมื่อถึงเวลาที่แกไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีก ก็ต้องทิ้งเรื่องราวแบบนี้ไป ให้มันเป็นแค่ความหลัง พรานป่าหน้าใหม่หลายต่อหลายคน ต่างให้ความนับหน้าถือตาแก บางครั้งก็มีเนื้อสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ ติดไม้ติดมือมาฝากแกอยู่เป็นประจำ หลายต่อหลายคนเข้ามาพูดคุยสอบถาม บางคนก็เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตภายในป่า ว่าจะต้องประพฤติตัวอย่างไรภายในพื้นป่าให้อยู่รอดปลอดภัยออกมา เมื่อเหตุการณ์ที่แกเล่าจบลงไปเพียงแค่นั้น ผมกับแกก็นั่งกินเหล้าต่อ จนกระทั่งผมและตาคำตันเผลอหลับไป มารู้สึกตัวตื่นอีกที ก็เป็นช่วงเวลาสายๆของวันใหม่ เสียงไก่ในยามเช้า ขันเจเจวขึ้นมาภายในหมู่บ้านทำให้ผมสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาอย่างทันที พร้อมกันนั้นก็เห็นร่างของตาคำตัน นอนแน่นิ่งอยู่ที่ชานบ้าน ด้วยความที่ผมเกรงใจ ก็เลยไม่ได้บอกกล่าวแกแต่อย่างใด ลุกขึ้นมาเตรียมตัว แล้วก็เดินทางออกมาจากบ้านของแก หวังว่าครั้งหน้าครั้งไหน ผมคงจะได้มีโอกาส เข้ามานั่งพูดคุยเรื่องราววิถีชีวิตการเป็นพรานป่า หรือว่าเรื่องราวที่ตาคำตัน ได้เคยประสบพบเจอภายในผืนป่า แกคงจะมีเรื่องราวมากมาย ที่อยากจะเล่าให้ผมฟัง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ผมได้ไปนั่งฟังและพูดคุยกับแก เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแกภายในผืนป่า ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอน พรานเก่านั่งห้างหักในป่ากระทือ ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ